สบายดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนครับผมวันนี้ทีมงานธงชุมพลบุรีโซลาร์เซลล์พี่น้องเนาะ ได้มาเก็บภาพพี่น้อง ซัมเมอร์แฮนดูโรครับผมเครื่องแรงพี่น้องหกร้อยวัตต์ครับผม ใส่แผงอนุกรมสองแผงครับผม เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผมตัวนี้ก็เป็นแผงมือสองพี่น้องพอได้ใส่เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดโค้งใหม่พี่น้องเฮ็ดโค้งใหม่แบบประหยัดครับผมแบบใส่แบบบ้านๆครับผม ซัมเมอร์กะย้อนลงไปแล้วพี่น้องเป็นบอลสาธารณะพี่น้อง ซัมเมอร์เครื่องแรงพี่น้องหกร้อยวัตต์พี่น้อง ทอออก นิ้วเครื่องพี่น้องลดมาเป็นหกหุนนะพี่น้องเนาะ ลดมาเป็นหกหุนกับลากเง่าไปพี่น้อง ลากเง่าไปประมาณจาก <coughs> ห้าหกร้อยเมตรพี่น้องไปในสวนครับผมเก็บภาพน้ำมาฝากพี่ฝากน้องครับผม สิลองเบิ่งเครื่องพี่น้องเนาะมันขึ้นจากวนพี่น้องตอนนี้ตอนนี้แดดก็ประมาณจัก เกือบเกือบสามโมงเช้าพี่น้องแดดเป็นสลัวสลัวครับผมว่าน้ำสิ ได้โวนเท่าไหร่ครับผม เออ เออนี่ไต่แผงครับผมกองให้แบบบ้านๆครับผมนี่ มาแปลงเอาครับผมตอนนี้ก็ ขึ้นสามสิบแปดโวลต์พี่น้อง สามสิบแปดโวลต์ก็ถือว่าแดดบ้านแห้งมาได้ครับผม ได้อยู่สองพัน สองพันรอบพี่น้อง สองจุดหกแอมป์ครับผม วัตต์อยู่ประมาณร้อยพี่น้อง ร้อยวัตต์ครับผม สามสิบแปดจุดห้าโวลต์ก็ถือว่าทำงานเนาะพี่น้องเนาะ แฮนดูโรครับผมตอนนี้ก็ ลองไปเบิ่งน้ำพี่น้อง ลองไปเบิ่งน้ำครับผม เดี๋ยวมุดออกจากไต่แผงกันพี่น้องเออ เป็นแผงมือสองพี่น้องพอได้ใส่พี่น้องเนาะเฮ็ดแบบประหยัดพี่น้อง แผงมือสองพอได้ใส่ครับผม ครับผมปั๊มซัมเมอร์ครับพอย้อนลงไปพี่น้องเนาะ หาคู่หายังไปล่องข้างล่างนะพี่น้องเด้ออย่าให้ดินมันเข้านะพี่น้องเนาะหาผะแยงเขียว คุ้มไปพี่น้อง พาพี่พาน้องมายางเบื้องน้ำครับผมประมาณอยู่ ตรงมุมนี่พี่น้องเนาะเพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดว่าวเช็คน้ำไปพี่น้องว่า น้ำไหลบ่ไหลครับผม ตอนนี้ก็ประมาณจะสามโมงนะพี่น้องเนาะอาจจะบ้านแดดบ้านบันไดพี่น้องแดดเป็นสลัวสลัว เปิดเบื้องน้ำครับผม ครับผม น้ำก็ถือว่าแห้งครับผม ถือว่าแห้งใส่ได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผมนี่ ลดลงมาเป็น หกหุนนะพี่น้องเนาะ หกหุนแต่ไปปลายกันลดเป็นสี่หุนก็สิเพิ่มความแรงได้ไกลกว่านั้นพี่น้อง อันนี้ลากไกลกับประมาณจัก หก ห้าร้อยถึงหกร้อยเมตรพี่น้อง ห้าร้อยถึงหกร้อยเมตรครับผมไปใส่ในสวนครับผมเนาะ ถ้าเป็นซัมเมอร์ก็จะทนก็ไดโวเด้อพี่น้องเด้อครับผมเพราะผมก็ทดลองใส่มาแล้วพี่น้อง พอซัมเมอร์มันกับปั้นน้ำพี่น้องเนาะ ปั้นน้ำข้างล่างขึ้นมาพี่น้อง ไดโวส่วนมากน้ำก็จะเข้าตรงสายไฟครับผม ใส่ไปแล้วก็ ซัมเมอร์จิทนกว่าครับผมเลยเก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อธงชุมพลบุรีโซลาร์เซลล์พี่น้อง ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด สี่ สอง เก้า หก สอง ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด สี่ สอง เก้า หก สอง ครับผมสวัสดีครับเก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผม